สวัสดีครับ ผมวุฒิชัยครับ ตอนนี้เป็นการบันทึกคลิปรีวิวตัวหนึ่งนะครับ มันคืออะแดปเตอร์ Apple ของ Apple นะครับ เป็นเป็นอะแดปเตอร์ สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ต้นทางเนี่ยจะเสียบกับพอร์ต USB-C นะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นเป็นสินค้าของ Apple ที่ออกมาเพื่อใช้กับ iPad Pro นะครับ iPad Pro เนี่ยเป็นสินค้าของ Apple ที่เป็นพอร์ตเสียบชาร์จไฟแบบ USB Type C นะครับ ซึ่งปกติเนี่ย Apple จะใช้ใช้พอร์ต Lightning กับ iPhone กับ iPod Touch กับ iPad หลาย ๆ รุ่นนะครับ เกือบทุกรุ่นเลย แล้วก็จะมี iPad Pro นะครับที่ออกมาแล้วเป็นพอร์ต USB-C และตัว iPad Pro เข้าใจว่าไม่มีช่องเสียบหูฟังนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องเสียบที่ที่ที่พอร์ตพอร์ต Data นะครับ ซึ่งมันเป็น USB-C มันก็เลยต้องมีอะแดปเตอร์ชิ้นนี้ออกมานะครับ เป็นพอร์ต USB-C นะครับ ด้านด้านนี้เป็น USB-C นะครับ ซึ่งเป็นพอร์ตแบบเดียวกับ Android นั่นแหละ แล้วก็ด้านล่างเป็น สามจุดห้ามิลลิเมตรนะครับ คราวนี้พอพอผ่านมาสักพักหนึ่งเนี่ย ก็ก็ลืมกันไปแล้วนะครับว่าว่า Apple มีตัวนี้ออกมา ผมใช้มือถือ Android อยู่ก็เลย พอพออยู่ๆก็มันมีฟีดหรือมีคอนเทนต์อะไรบางอย่างที่จะต้องตามไปอ่าน แล้วก็ก็ทำให้นึกได้ว่ามีมีมีอุปกรณ์ชิ้นนี้อยู่ก็เลยซื้อมาลองกับ Android นะครับ ผลการใช้งานก็คือใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็คือเราเอาไปเสียบที่เครื่อง Android แล้วเราก็เอาหูฟังมาเสียบที่ช่องนี้นะครับ มันก็ทำงานได้ มันเป็นอะแดปเตอร์ส่งเสียงและรับเสียงจากไมโครโฟนด้วย เพราะฉะนั้นเราใช้สาย small talk หรือหูฟังรุ่นที่มีไมค์เนี่ย หรือรุ่นที่เป็นแจ็คเสียบ ที อาร์ อาร์ เอส เนี่ย เสียบได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ได้ทั้งหูฟังใช้ได้ทั้งไมโครโฟนนะครับ แล้วพอมามาเป็นช่วงสักปีที่แล้วมี iPad Air รุ่นที่ สี่ ออกมาก็ก็ใช้พอร์ต USB-C เหมือนกันนะครับ และ iPad Air ก็ไม่มีช่องเสียบหูฟังด้วย ใครใช้ iPad Air ก็จะใช้กับหูฟังตัวเก่าไม่ได้ ก็เลยต้องมีอะแดปเตอร์ชิ้นนี้ซื้อเพิ่มนะครับ ซื้อเพิ่ม อะแดปเตอร์ชิ้นนี้ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ผมซื้อมาทดลองใช้เล่นๆ ไม่ได้ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องใช้ เพราะว่าปกติมือถือ Android ที่ผมใช้เนี่ยมันมีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวนะไมค์มันติดปากนิดนึง โอเค คราวนี้ก็ ใช้กับมือถือ Android มันก็ส่งเสียงได้ดีปกตินะครับ แล้วก็เลยเอาไปลองใช้กับโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กที่ใช้เนี่ยผมมีทั้ง Apple MacBook Air นะครับ แต่เป็นรุ่นเก่าหน่อย มันไม่มีพอร์ต USB-C นะครับ เราต้องใช้ตัวแปลงพอร์ตจาก USB-A ไปเป็น USB-C นะครับ แล้วก็เอาค่อยเสียบด้วยตัวนี้ แล้วก็ใช้สายหูฟังพร้อมไมค์เนี่ยเสียบเข้าที่ช่อง สามจุดห้า มิล มันทำงานได้นะครับ ส่งเสียงได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็เอาเจ้าชิ้นเนี้ย USB-C to สามจุดห้า มิลลิเมตรเนี่ยไปใช้กับโน้ตบุ๊ก Windows โน้ตบุ๊ก Windows โน้ตบุ๊กของ โอ เอส Windows ผมใช้ยี่ห้อ ASUS นะครับ แล้วก็มันก็เป็นรุ่นที่ออกมาสมัยใหม่ละ จะมีพอร์ต USB-C โดยตรงนะก็เอาเจ้าตัวนี้ไปเสียบได้เลย Windows สิบ จะรู้จักอุปกรณ์ชิ้นนี้อยู่แล้ว เสียบปุ๊บใช้งานได้เลย ใช้ได้ทั้งเสียงและไมโครโฟนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น โอ เอส รุ่นเก่า ผมมีเครื่องคอมรุ่นเก่าอยู่ที่ใช้ Windows เจ็ด นะครับ เสียบไปแล้วทำงานไม่ได้นะครับ เหมือนกับ Windows มันไม่รู้จักอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ แต่ Windows สิบ รู้จักแล้วนะครับ ก็เสียบกับเครื่องโน้ตบุ๊ก Windows สิบ เนี่ย ก็ทำงานได้ปกติ และสังเกตได้ว่ามันจะมีระดับระดับความดังที่มากกว่านะครับ ตอนที่เสียบกับมือถือ Android เนี่ย เสียงวอลลุ่มสูงสุดแล้วเนี่ย เสียงที่ออกมาผ่านช่องนี้มายังหูฟังเนี่ย จะฟังแล้วมันไม่ได้ดังมากนะครับ แต่ถ้าเกิดมันไปเสียบกับ Windows Windows สิบ นะครับ แล้วก็ใช้ชิ้นเนี้ยเสียบ Windows สิบ เสียงที่ออกจากช่อง สามจุดห้า มิลเนี้ยเหมือนจะดังกว่าเมื่อเสียบกับโทรศัพท์ประมาณสัก สอง เท่าเลยนะครับ สมมุติสมมุติว่าถ้าถ้าให้ให้เสียบบนโน้ตบุ๊ก Windows สิบ แล้วมีความดังที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไปเสียบบนมือถือ Android เนี่ย ความดังจะเหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน อาจจะเป็นการออกแบบหรือเป็นการจำกัดอะไรบางอย่างไว้ก็ได้นะครับ ก็คือเจ้าตัวเนี้ยเวลาเสียบอุปกรณ์แต่ละแต่ละชิ้นเนี่ย เสียบมือถือเสียบคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก ระดับความดังเสียง maximum ของมันเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ ก็อุปกรณ์แต่ละคนนะต้องทดลองเองว่าระดับความดังที่ที่พบเนี่ยมันพอใช้งานหรือเปล่า แต่แต่สิ่งหนึ่งที่ประทับใจและอยากชวนให้ได้ทดลองใช้ก็คือมันเป็นอะแดปเตอร์เสียงที่ที่ใช้งานไมโครโฟนได้ด้วยนะครับ ปกติคนเล่นเครื่องเสียง คนชอบเครื่องเสียงเนี่ยอยากจะอัปเกรดคุณภาพเสียงของโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็จะไปซื้อเจ้าอุปกรณ์หน้าตาแบบเนี้ยแต่เป็นยี่ห้ออื่นมีหลายราคามาก ตั้งแต่ร้อยกว่าบาท สองร้อยกว่าบาท จนถึงเป็นพัน สองพัน สามพัน ก็มีนะครับ อุปกรณ์ชิ้นเนี้ย ที่ยี่ห้อสารพัดที่ทำมาเพื่อเพื่อฟังเพลง เพื่อเป็น ดี ทู เอ หรือ ดี เอ ซี แดค นะครับ ตัวแปลงสัญญาณดิจิตอลเป็นอนาล็อก หรือเป็น sound card นั่นแหละ มันถูกมันถูกทำมาในหลาย ๆ ยี่ห้อในหน้าตาคล้าย ๆ แบบนี้ ซึ่งเกือบทุกยี่ห้อเนี่ยจะส่งแต่เสียงออกมาที่ช่องนี้เท่านั้น ไม่สามารถใช้ไมโครโฟนได้นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้มันใช้ได้นะครับ แล้วถามว่ามันดีกว่า เสียง default หรือฮาร์ดแวร์ที่ติดเครื่องมือถือมาหรือเปล่า มือถือ Android หลาย ๆ รุ่นเนี่ยเขาก็ให้ชิปเสียงที่ ที่ระดับมาตรฐานระดับ basic ระดับ ระดับไม่แพงอะ่ะ เพื่อที่จะทำราคาเครื่องให้มันย่อมเยาหน่อยนะครับ คุณภาพเสียงก็ไม่ได้ถูกเน้นมาก หลาย หลายรุ่นเนี่ยให้เสียงธรรมดา เพราะฉะนั้นการอัปเกรดคุณภาพเสียงด้วยการซื้อเจ้าตัวนี้ไปใส่เพิ่มเนี่ย ก็เป็นทางเลือกที่ดี และตัวนี้มันก็ไม่ได้แพงมากนะครับ Apple USB-C to สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ราคาไม่แพงน่าใช้ แล้วมันก็อัปเกรดคุณภาพเสียงของ Android ราคาย่อมเยาต่างๆ ให้ให้เสียงดีขึ้นได้จริงนะครับ แล้วมันก็อัปเกรดคุณภาพเสียงของโน้ตบุ๊กได้ด้วยนะครับ ใช้กับคอมพิวเตอร์ทั่ว ๆ ไปเนี่ยก็ทำได้นะครับ มันก็ให้คุณภาพเสียง ในมาตรฐานของ Apple ซึ่งซึ่งมันจะค่อนข้างดีพอสมควรแล้วนะครับ ก็แนะนำให้ได้ทดลองใช้ครับ โอเค สำหรับรีวิวนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ